แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทำขนมทานเล่นแบบคลีนๆค่ะ มีสามแบบเลย อย่างแรกนะคะเป็นกล้วยอบค่ะ ใครซื้อกล้วยน้ำว้ามาแล้วกินไม่ทันแนะนำให้ทำวิธีนี้นะคะ จะเก็บไว้ได้หลายวัน ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้เลย แล้วก็นำไปใส่ตะแกรงเนาะ เราจะเอาเข้าเตาอบค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครเวฟก็ต้องใช้ไฟต่ำๆนะคะ ก็คอยเช็คเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเราจะเอามาอบ ก็จะใช้อุณหภูมิประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ไปบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมให้มันด้วยเนาะ มันจะได้แห้งๆ ก็รอบแรกสัก สี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าเวฟจนกว่าจะพอใจนะคะ ในความแห้งของกล้วยเนาะ ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้างในมันก็จะแบบ หนึบๆนะคะ คือทานแล้วมันอร่อยมากนะคะ อร่อยกว่าแบบทานแบบสดๆอีกนะคะ คือแบบที่ยังไม่ได้อบเนาะ กินได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงนะคะ กินได้เยอะขึ้นก็อาจจะทำให้น้ำหนักตามมาได้นะคะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอติมโยเกิร์ตค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นแบบ original หรือว่าก็ไขมันต่ำนะคะ พอดี อันนี้มีคนซื้อมาให้แล้วก็มันไม่ได้กินนานมากกลัวมันเสียก็เลยจะเอามาทำเป็นไอติมโยเกิร์ตค่ะ เราจะผสมมูสลี่ลงไปค่ะ ถ้าไม่มีมูสลี่อาจจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ ผสมคนให้เข้ากันเลย จากนั้นเราจะตักใส่พิมพ์ค่ะ ถ้าใครมีพิมพ์ที่เป็นซิลิโคนจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะแกะง่ายนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีก็ใช้พิมพ์ทั่วไปได้เนาะ ตกแต่งหน้าด้วยเป็นองุ่นอบแห้ง ถ้าใครไม่มีองุ่นอบแห้งก็อาจจะเป็นอย่างอื่นได้เนาะ อาจจะเป็นถั่วต่างๆค่ะ เพิ่มรสชาติ เพิ่มความกรุบกรอบให้กับไอติมของเรา จากนั้นก็นำไปแช่ฟรีซให้แข็งเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พิมพ์ซิลิโคนมันจะแกะง่ายนะ เห็นไหมคะ มันแกะง่าย เราจะทิ้งไว้ให้เขาคลายตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยกินมันก็จะกัดง่ายขึ้น ก็จะได้แบบนี้เนาะ ไอติมโยเกิร์ตแบบง่ายๆ กินแล้วได้ประโยชน์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมันปิ้งนะคะ วันนี้ใช้มันม่วงนะคะ นำมาล้างทำความสะอาด แนะนำให้ซื้อหัวเล็กมานะคะ มันจะได้นึ่งสุกง่ายๆเนาะ วันนี้เราได้หัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้ผ่าด้วยนะคะ ก็เลยใช้เวลานึ่งนานเนาะ ใครจะต้มก็ได้นะคะ พอสุกแล้วเราก็มาปอกเปลือกออกค่ะ แนะนำให้แบบนึ่งให้นิ่มๆเลยนะคะ วันนี้แม่บ้านรีวิว นึ่งไม่นานมันก็เลยจะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะคะ นำมาบดให้ละเอียดเลย จากนั้นก็เอาข้าวโพดที่สุกแล้วนะคะ แกะเป็นเมล็ดมาผสมเนาะ แล้วเราก็จะปั้นให้มันเป็นกลมๆ เรียกอะไรมันปิ้งคาร์บบอล ก็จะคล้ายๆที่เขาใช้มันสำปะหลังอะนะคะ แต่อันนี้เราจะไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมอะไรเลยนะคะ เราจะเอาแบบรสชาติดั้งเดิมของมันแล้วก็ข้าวโพดเลย ถ้ามันมันอร่อยมันก็จะยิ่งรสชาติดีขึ้นไปอีกเนาะ ปั้นเล็กๆกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอาเข้าเตาอบ ใครจะเอาไปปิ้งไปย่างได้หมดเลย ก็ใช้ไฟบนล่างเหมือนเดิมนะคะ ปิ้งจนกว่าจะพอใจความแห้งนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กินเล่นๆ คาร์บบอล แต่ว่ามันก็ดีนะคะ ตรงมันม่วงเนี่ยมันจะมีเส้นใยที่สูงดีต่อสุขภาพด้วย ข้าวโพดก็ดีนะคะ เป็นคาร์บดี สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ